สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับดอกกุหลาบดับเบิ้ลแย้มสีฟ้าสวยๆ น่ารักน่ารักสำหรับวันวาเลนไทน์กันนะคะ นี่นะ สวยๆ น่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย ปืนกาว กรรไกร ก้านสำเร็จ ฟลอร่าเทป กลีบเลี้ยง ใบสำเร็จนะคะ แล้วก็ริบบิ้นนะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น 4 เส้นที่ความยาว 113 เซนติเมตรรวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ก็จะสวมด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 4 นะ กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่ 1 แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่ 3 ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน 4 เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน 8 จับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน 8 เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่ 2 เส้นที่ 2 ทับด้วยเส้นที่ 3 เส้นที่ 3 ทับด้วยเส้นที่ 4 เราจะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น 4 เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันนะ จับเอาริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมา 1 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน 2 ด้านบนวางลงมา 2 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 3 ด้านบนวางลงมา 3 ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่ 4 ด้านบนวางลงมา เอาสีด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับหมุนมา เราก็จะเหลือริบบิ้น 4 เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่ 2 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ นี่นะ ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมาค่ะ ดูริบบิ้นด้วยนะ เส้นที่ 3 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เส้นที่ 4 สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมา จับให้เข้าที่อีกนิดนึง จะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม3เส้นแล้วพาดนะ1 2 3จับริบบิ้นพาดมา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 1 2 3จับริบบิ้นนี้นะคะพาดมาเสร็จแล้วเราจะเหลือริบบิ้น3เส้นจะไม่มีที่พาดแล้วนะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้ขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะ นี่นะต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะลอดผ่าน3เส้น1 2 3แบบนี้นะคะทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะจับริบบิ้นเอียงไปด้านหลังในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าแล้วก็พับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขามาฝั่งด้านขวามือนะคะค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะในแบบนี้นะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เส้นที่2ก็จะสวมเอาเส้นที่1ไล่เรียงกันไปแบบนี้นะคะทั้ง8เส้นนะ ต่อเลยค่ะ เราสามารถเปิดกลีบริบบิ้นดูได้นะคะเพื่อที่จะให้มองเห็นตรงตัวดอกที่เราจะเสียบริบบิ้นลงมานะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่าน3เส้น นี่นะคะ 1 2 3 แบบนี้ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ จับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นเอียงไปด้านหลังในลักษณะนี้ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้า อ้อมมาตามแนวเส้นด้านหน้านะคะ กลีบด้านหน้า นี่นะ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็สอดลอดผ่าน ตามแนวเลยนะ นี่นะคะ ริบบิ้นจะมาออกตรงเส้นด้านหน้านี้นะคะ นี่นะ ที่เราลอดผ่านออกมานี่นะคะ ดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ จะได้เป็นกลีบซ้อนกันในลักษณะนี้นะคะ นี่นะ ต่อเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะ ลอดผ่าน3เส้น 1 2 3 แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึงนะคะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะเอาก้านสำเร็จนะคะ ใบสำเร็จแล้วก็กลีบเลี้ยงนะ มาสอดลงมาเลยนะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ยิงลงไปตรงตัวกลีบเลี้ยงนะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวดอกของเรานะคะ เสียบลงไปนะ กดให้แน่นค่ะ รอกาวแห้งนิดนึงนะ นี่นะคะ แล้วก็จะเอาใบสำเร็จนะคะ ทาบลงไป พันด้วยฟลอร่าเทปนะ ดูความสวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาอีกใบหนึ่งนะ วางทาบลงไปเหมือนกันค่ะ พันต่อลงมาเลยนะคะ นี่นะ แล้วก็มาดัดใบอีกนิดนึงนะคะ ดูความสวยงามนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกกุหลาบดับเบิ้ลแย้มสีฟ้าสวยๆ น่ารักน่ารักสำหรับวันวาเลนไทน์ของเรานะคะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ